สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ 22 กุมภาพันธ์เนาะ 2567 ครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน โดยเก่งขอนแก่นนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารับชมวัตถุมงคล มีเข้ามานะครับเป็นปราบศัตรูพ่ายเป็นเนื้อทองแดงและมีแบบ ลุ้นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับยังเป็นซีลเดิม ยังเป็นซีลเดิมอยู่ มีเข้ามา ลุ้นผิวนะครับสองลุ้น ท่านไหนที่เห็นก่อนทักเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็มี ลูกอม เสน่ห์มณีแก้วนาคราช นี่คือลูกสีแดงหายากนะครับมีเข้ามา1ลูก ก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่น วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนี่คือเบอร์โทรศัพท์และ Line ID เพิ่มเพื่อนได้นะครับทั้งเบอร์โทรและ Line ID ท่านไหน ไม่เก่งโซเชียลก็โทรเอาขอบคุณทุกค้าทุกท่านลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาบูชาผ่านทางเรา ก็ยินดีครับผมขอบพระคุณมากๆวันนี้ก็เดี๋ยวเรามารับชมเลยดีกว่า ปราบศัตรูพ่ายประจำปี 2564 นะครับมีแบบ อันนี้ ผิวเดิมนะครับ แล้วก็ ลุ้นผิวมีเข้ามา2ลุ้น ส่วนมนพญาเสือเท่านอนกินนะครับมีเนื้อสัตตะ หน้ากาก ปอกลูกปืนหน้ากากปอกเนาะ นี่ครับมีเข้ามานะครับก็ คราวที่แล้วมีเข้ามา2ชิ้นก็หมดไปนะครับมี สมาชิกมาบูชา ไปเรียบร้อยนี่เข้ามาอีก1ชิ้นนะครับ number เลข625 625นี่ครับเลขและ number อยู่ทางนี้ มีตะกรุดด้วยนะครับอยู่ด้านหลัง นี่คือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนั่งขัดสมาธิเต็มองค์มีเสือหัวขาดนะครับทั้งสองด้านคือตัวเดียวกันคือตัวที่7ด้านหลังก็เป็นเสือนอนกินที่หาทรัพย์สมบัติมาได้เยอะนะครับ นี่ สร้างได้12 ปี1ครั้งปกติก็จะบอกทุกคลิปนะครับ แล้วก็ สมิงยางตันร้อนแรงมาก ยังหลักร้อยครับเพื่อนๆบูชาตอนนี้ยังหลักร้อยอยู่ รุ่นแรกนี่ไป หลายพันนะครับครึ่งหมื่นแล้ว นี่คือทองแดงรมดำ วัตถุมงคลของเรารับประกันแท้ 100% รับประกันแท้ 100% นะครับเดี๋ยวมาดูลูกอมนะครับมีลูกอมเข้ามา1ลูกดูตรงนี้เลย นี่ครับมีมวลสาร ครบ มวลสารนี่ก็ของพ่อก็ตำรับคล้ายๆของอันนี้คือโค้ดนะครับ ของ ขุนแผนพายเทพ มีมวลสารครบนำไปเลี่ยมเป็น3หู3ห่วง หรือ1หูก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ทั้งที่สั่งให้เลี่ยมเนาะคุณประจบ แล้วก็ ลูกค้าที่อยู่ทางใต้ ส่วนมนต์พญาเสือเฒ่ามีเข้ามาอันนี้คือแบบ เลี่ยมเขาเรียกว่าเลี่ยมแกนดำนะครับแกนดำก็คือเป็นเลี่ยมใสแกนดำนะครับไม่ได้เป็นงานหน้ากาก แบบนี้กับแบบนี้แบบนี้เพิ่มอีก150บาทนะครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีก150บาท นี่คือผิวลุ้งมนต์พญาเสือเฒ่านอนกิน เมื่อกี้ดูเนื้อสัตตะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่อยู่ใน แกนดำ สวยครับสภาพเหรียญ พร้อมใช้เลยนะครับ ส่วนท่านที่อยากได้สร้อยด้วยก็นี่เลยอย่างเงี้ยเป็นชุดสร้อยนี่ก็เส้นละ99บาท เป็นสร้อยปรับระดับได้ปรับระดับได้นะครับเป็นก้ามปู ก้ามปูไปก็คล้องแบบนี้เลย ท่านไหนที่บูชาแบบเลี่ยมก็อยากได้แบบนี้ก็ได้นี่ครับ แบบนี้ก็ดูสวยงามเลยนะครับ อยากได้วัตถุมงคลชิ้นไหนก็โทรเข้ามาทักเข้ามานะครับเพราะว่ามีอีกจำนวนหลายๆชิ้นหลายๆรุ่นนะครับ อย่าง เสือบิน2รุ่นเลื่อนยศทองแดงลมดำ500บาท ปอกลูกปืน600 500 600พร้อมจะส่งแล้วนะครับ แล้วจะส่งให้เร็วนะครับจะส่งให้ทันทีเพราะว่า อย่าง ลูกค้าก็ของทางช่องเราน่ารักครับขอบพระคุณมากอย่าง โอนเงินมาแล้วนะครับบางทีก็ บอกคุณเก่งไม่ต้องรีบนะครับผมรอได้ประมาณนี้ คนที่รีบมีอยู่คนเดียวครับก็คือตัวผมนี่แหละพยายามรีบจบนะครับ แบบแพ็คของหรือว่านำไปเลี่ยมนำไปอะไรให้ลูกค้า จะได้จัดส่งเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ค้างคานะ ในเมื่อเงินคุณออกมาแล้วนะเราก็อยากให้ได้รับของได้โดยเร็ว โดยไว ปู่เจ้าสมิงพราย ปีนี้คือปี66ปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะออกปีนี้เนาะปี67น่าจะใกล้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาเปิด รับยอดให้นะครับว่า ราคาก็น่าจะบวกจากราคาจองนิดนึงนะครับ เปิดรับยอดให้ว่าท่านไหนอยากได้อะไรยังไงก็จะเป็น เนื้อทองแดงนะครับหรือเนื้ออะไรก็ว่าไป นินจานะครับ เหลือจะหมดแล้วเข้ามาเลย เดี๋ยวจะเพิ่มเข้ามาอีกเป็น อันนี้เป็นเนื้อ ทองแดง มันปูนะครับผิวลุ้ง มันปู นี่ สวยงามครับนำไปให้แฟนหรือผู้หญิงคล้องก็ได้ เพราะว่าเป็นเหรียญที่เล็ก กระทัดรัด นี่ครับ อันนี้64นะครับ สร้างเมื่อปี 2564 ก็ยังพอมีเหลือหลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น5พยัคฆ์5พยัคฆ์นี่สวยมาก สวยจริงๆครับ5พยัคฆ์สยบไพรี ตอนนี้ก็โอ้สภาพแบบสวยๆวิ้งวิ้ง เพชรกับ เพชรกับก็นี่เลยนะครับ เป็น ทองแดง ของลอกเลียนแบบก็จำนวนเยอะขึ้น เยอะมากก็เช่าหาระวังด้วยนะครับ อันนี้500 บาท พยัคฆ์เจ้าสัว ขอบพระคุณนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ก่อนมาทำวิดีโอเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยววันเสาร์มาทำใหม่ มีอะไรเข้ามาก็จะมา <coughs> อัปเดตให้ ส่วนเหรียญหล่อกระซิบเลย <coughs> ต้องเก็บนะครับ บูชาไว้เลยครับ นี่ เหรียญหล่อ คลาสสิกครับนำไปเลี่ยม ข้างหลังเป็นเสือองคู โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เฮงๆรวยๆ วันนี้ก็ มาเร็วไปเร็วหน่อยกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แอน